จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าถ้าคุณยิงแอดโฆษณาออนไลน์เป็นอ่ะก็ไม่ต่างอะไรกับที่คุณสามารถพิมพ์เงินเองได้นะครับแล้วก็มีท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าไม่มีทุนคือจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับการยิงแอดโฆษณาเนี่ยมันใช้เงินทุนเริ่มต้นสามสิบบาทเอาง่ายๆนะครับสมมติคุณลงทุนยิงแอดไปสามสิบบาทแล้วคุณขายของได้กำไรมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นหมายความว่าคุณใช้เงินสามสิบบาทเพื่อไปแลกเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นหมายความว่าคุณมีกำไรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถูกต้องไหมครับคุณก็เอาเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นน่ะเข้าไปยิงแอดโฆษณาออนไลน์ใหม่เพื่อให้เงินที่คุณกำลังลงทุนยิงแอดนั้นน่ะมันโตขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อที่คุณจะมีเงินทุนมากขึ้นแล้วเอาเงินนั้นน่ะไปแลกเงินที่มากกว่ากลับคืนมาหรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือว่าการยิงแอดโฆษณาเนี่ยมันคือศาสตร์ของการลงทุนอย่างหนึ่งที่ใช้เงินต่อเงินนะครับแต่มันต้องมีการคำนวณนิดหน่อยว่าเอ้ยถ้าเราลงทุนไปเท่านี้น่ะได้กำไรมาเท่านี้มันคุ้มค่าไหมจริงๆแล้วนะครับการยิงแอดโฆษณาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ายิงไปทุกครั้งอ่ะมันจะได้กำไรทุกครั้งแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับก็คือว่าคุณจะต้องทำการทดสอบโฆษณาไปก่อนเพื่อให้รู้ตัวเลขแล้วเอาตัวเลขนั่นนะมาคำนวณอีกทีนึงว่าคุณจะทำยังไงกับแอดนั้นดียกตัวอย่างนะครับคนที่ยิงแอดเป็นอาชีพอ่ะสมมุติว่าเขาลงทุนวันละพันใช้เงินพันหนึ่งในการยิงแอดแล้วขายของได้กำไรมา สามพัน นั่นหมายความว่าบวกลบคูณหารคุณมีกำไรต่อวันอ่ะ สองพัน บาทถูกไหมครับพูดง่ายๆว่าคุณใช้เงิน หนึ่งพัน เพื่อไปแลกเงิน สามพัน ถ้าหักจากต้นทุนค่ายิงแอดคุณก็จะเหลือกำไร สองพัน ถูกไหมครับผมถึงบอกไงครับว่าถ้าคุณยิงแอดโฆษณาออนไลน์เป็นอ่ะอันนี้คือลงทุนแค่ หนึ่งพัน นะครับถ้าเกิดว่าคุณลงทุนวันละหมื่นแล้วมียอดขายกลับคืนมาวันละ สามหมื่น นั่นหมายความว่าคุณเอาเงินหมื่นไปแลกเงิน สามหมื่น บวกลบคูณหารมาแล้วอ่ะคุณจะได้กำไรวันละ สองหมื่น ถ้าเป็นคุณนะครับคุณจะกล้าลงทุนหรือเปล่าและตัวเลขลงทุนวันละหมื่นที่ผมบอกนะครับมันเริ่มต้นจากเงินสามสิบบาทนะครับผมจะบอกให้แล้วก็เอาเงินสามสิบบาทนั่นน่ะมาหมุนให้เงินทุนของคุณน่ะมันโตขึ้นเรื่อยๆจนสามารถลงทุนยิงแอดได้วันละหมื่นผมถึงบอกไงครับว่าถ้าคุณยิงแอดโฆษณาออนไลน์เป็นน่ะไม่ต่างอะไรกับการที่คุณสามารถพิมพ์เงินใช้เองได้เลยสิ่งที่ผมพูดไปนะครับไม่ต้องเชื่อนะครับห้ามเชื่อเลยสักคำที่ผมพูดไปให้คุณไปศึกษาดูแล้วลองทำตามดูนะครับว่ามันจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าหรือถ้าใครที่ดูคลิปนี้สนใจที่ผมพูดไปอ่ะลงเรียนกับผมได้นะครับผมสอนด้วยเพราะว่าผมยิงแอดโฆษณาออนไลน์เป็นอาชีพมาเป็นสิบปีแล้วนะครับนักธุรกิจท่านไหนนะครับที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะปรึกษาผมได้นะครับผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์